มาได้ทงโยดมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ มาดูคุณยายอุ่นได้อะไรนะคะ
อืม อ่าสวัสดีค่ะสองของแม่ดากกอกเด้อเพิ่น
นี่ ค่ะ
ได้เฮ็ดเฮ็ดโป๊ะนี่นะนี่
โอ้ยไป
เขาเท้าโอพัดจักไปหาแถวโซนอัน
สวนยาง
คือมีไปโซนยางเขาเมื่อกี้เขาไม่รถก็ได้พ่อเก่งมื้อ
บอก
เช้านี่อืมแล้วก็อันแม่อีจิ๋วเพิ่นไม่ได้ฮอดดอกหนึ่ง
เอาผักกูดมาให้คุณยายเด้อนี่ผักกูดงามๆยอดใหญ่อันมัน
เออเออ อ้าวยอดใหญ่เถอะเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซีนะแม่สุดาเอา <coughs> แม่ดากกอกเอามาให้โอ้ยก็กระเด็นนุ่งบ่ได้
อย่าไปคุณยายพ่อละเหล่าซอยนี่
เอาผลึมมาไว้ชื่อไว้เด้เนาะเฮ้ย
เสื้อถุงยางไว้
นั่นน่ะมีดนะยาย
มา เอามีดมามาละเหล่าซอยนี่
เอามีดให้เรานำ
โอ้ยมีดอันนั้นมีดควักปูนแล้ว
อันนั้นค่อยเก็บแต่เมื่อวานนี้ทำไมเก็บเมื่อเช้านี่แห้งงาม
แล้วจะโดให้เราก็คำยังละนุ่งอยู่
ป้าเห็ดน่ะงามพอดีพอดีเลยเนาะ
นั่นน่ะมีดอย่างยาย
ไปเอาอยู่ขี้เลอส่วนยางบ่
เออส่วนอย่างและส่วนหวายแน่
โอ้ย
โอ้ยเข้าไปก็เตะหึ อันนั้นโอ้ยไม่
ไป
อัน
ใช่ดาว
ไปตอนสายแล้วเด้ให้ตัวมันเขาเอาไปแล้วได้ห้อยเอา
ซุ่มอ้อ แมน
แต่ว่า
ห้อยเอาก็มันอ้อใหม่เด้
มันออกใหม่
อ้อใหม่ใหม่ได้
มันออกมาใหม่วันนี้ก็เลยได้
เฮ็ดน่ะมันจะอ้อมาใหม่ไปเรื่อยๆ
อ่า มันก็เลยได้ห้อย
ไปซื้ออันมะเพชรน้ำอันแม่ผู้ใหญ่มื้อเช้านี่นี่
กำลังกำลังพอดีงามเนาะ
อืม
โอ้แต่จะว่ามันกระเช้าแล้วคุณ
ถ้าเห็นอันนั้นนะตอนนี้นะกำลังพอดีบานงามตอนนี้นะ
เอาคนนี้นะเนาะ
แดดมันออก
อืม
เห็นค้ำๆไปอีกจังน้อยนะ
แล้วมัน เอาละ
อืม
เอา
จริงเขาเว้าบ้านกกตูม
แดดกำลังแห้ง
ได้เถอะเด้อ
ฮะ
เอาเฮ็ดเท่าไว้สิเด้อ
ได้ยังวะ
เอาคือบ่าคอนคือว่าเอาเฮ็ดจ้ะ
อ้าวเอามาแล้วเอาเฮ็ดไปจ่าขายคนแล้วหมดแล้วอ๋อ
เพอ
เอามาได้ซื้อนี่นะ
เพอ
มันไปหาอยู่นี่
ไปหาอยู่นี่ส่วนยางส่วนหวาย
อันเพอเอามาแล้วหมดแล้วนะ
อันเพลเกาะ ในเวงทอง
เฮ็ดหรือเฮ็ดอันนั้นบ่ เฮ็ดโปะนี่บ่
มาประจาขายแล้วเขาซื้อหมดแล้วบ่
มันไปหาซื้อเฮ็ดบ่รู้มันไปถูกนี่นะ
แต่ต้องงอย
บ่
คุณยายอุ่นได้เห็ดเยอะนะคะลูกสาวของคุณยายไปเก็บนะคะเนี่ย
อันนี้พัดเอาฟักปูนแล้วเนาะโหย
โอ้ยรอได้ไม่เป็นเหรอ
รอได้
เนาะ
อืม
ตะกร้าตะกร้าหอยที่มองตากหมูน่ะ
แต่มาเราขาเห็ดช่วยคุณยายนะคะคุณยายก็จะได้ แกงกินแบบอร่อยอร่อยอุ้ยนึ่งน่ะแซ่บแซ่บ
เมื่อวานก็แกงไปแล้ว
ฮะ
นึ่งน่ะแซ่บแซ่บ
เด้ เมื่อวานก็ได้
นั่นล่ะนิดนึง
เมื่อวานก็ได้มันนี้ก็ได้
โตได้อันกินอยู่บ่เอาแม่แบ่งของมันเอาไปกิน
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้หน่อไม้ต้มอยู่
นี่เอาแบ่งเฮ็ดนี่เพราะมันบ่ออก
แกงเฮือช้างน้ำ
หมอคอยก็ได้อยู่คอยก็ได้อยู่ไปเก็บอยู่คือเดียวเมื่อเช้านี้ก็ไปเก็บน้ำเดียวแล้วกับคุณอ่อนนะได้ว่างแกงนึงนี่แหละ
บ่
เออเอาเพื่อคุณอ่อนเสียเพราะว่าคอยยังได้กินดูอยู่
บ่โอพระขลาดมาพี่เละอินได้จิ๋วพระไม่ได้หด
เกือกระปุกมาแล้วบ่
อินได้จิ๋วพระไม่ได้หดดอกนู่นได้เฮ้ยแม่สุดา
ไม่ได้ได้ตาไม่ดีนะไม่เห็นนะ
เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำ
โอ้
อัน
ดิฉันได้เอาเงินเขาโตอยู่
เบิ่งป่านำเด้อ
อัน
เงิน
เบิ่งป่ามานำ
โยมแล้วว่าอันบ่เอาชุกบ่มไว้อันเชี่ยวห่อข้าวแล้ว จักพวกพันมาตอนค่ำนั้นแล้วมาเลี้ยวเอาเลยอีสิ่งแล้วขายสิโกยตัวมาเฮอนะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
จากบาทบุหน่อยวีละสิบห้าบาท
มี ไปไม่ได้เอานะ
ไม่เอาบอก
จ้าเพราะว่า
ยายก็เอาเงินน่ะเราไปซื้อของเสิร์ฟบาทไปทานโต
เพราะว่าเพอ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นจ่ายเงินให้ค่อยแล้ว
อืม
บอก
จ้า
เออ
ก็ทำบุญไปเลยยายก็ซื้อกับข้าวไปวัดได้เหมือนเดิม
อืม
อืม ไม่ได้ซื้ออัน จักเอฟซีชื่อเลยสเมา
มาเว้ย
เมาอันของเขาสุ่มต่างนะ และนี่นะเอามาเฮอ กันนะไม่โซดานี่เอามาเฮอเชือบาทซื้อส่งเช้าไปแล้วล่ะเฮ้ย
กล้วยชุบบ่
มีถุงเขาเอ็ดถุงนึงนี่
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ข้อสุ่มต่าง
แล้วนะเสื้อ เสื้อไปเรื่อยๆ
เออและ
ก็เจ้าก็เสื้อบ้านอยู่คู่มืออยู่มันละเป็นเพอ
เช่าไปแล้วเลยแล้วเมื่ออื่นแล้วก็ว่าอันละไปอันหรือว่า เขารับประชุมอันส่งที่สำนักผู้หลวงแล้วก็ละเอาไปถวายใส่ถุงนึงละวะ
จ้า
อืม เพราะว่าอาจารย์สมบัตินะว่าเฮ้
ทำบุญไปกับ เอฟ ซี ก็ได้บุญน้ำเฮานี่ละเฮาก็ได้บุญน้ำกับ เอฟ ซี ก็ได้ทำ
เพราะว่า
ก็ได้บุญด้วยกัน
อาจารย์สมบัตินะเพิ่นว่าเฮากันไปล้มอันนั้นนำว่าแหละ
อืม
เออ จัก
อันนี้พัดขายาวเนาะของซุมค่อยพัดเก็บมือซ้ายพัด
ขาสั้นบ่
ขาสั้นอ้อต้อไอ้แตะอยู่แถวแลน้อยน้อยอยู่
มันหาด โปะมันกินขาปะ
มีแล้วมันอันมันอันมันยังพันได้บานนะนะและขามัน
อ๋อ
โอ
ตุปูตุป้อยอยู่น
้
เอา
ะ
ไม่แล้วมันแล้วทบเป็นโจงปะลุปะโล
เสม เอาเสมไงเอาได้เอาเสมพูดแล้วก็ไงขึ้นนะ
ไงก็มันมีมันมียาวขนาดนี้ขามันมียาวขนาดนี้
แล้วก็ดึง
มันทมปุลุปะโลนั่นบ่สิบตัวเอา
เออเออทมปลูปลอละ
อืม เขาไม่อีรถก็ไปเอาอยู่
เอายาย
ชนเขาเมื่อกี้นี่ล่ะ
ค่อยเอาไปทอดหมูท่าด้วยค่ะ
เออเอามา
เอามีดให้ดูเนี่ยเข้ามา
พูดกัน
มีดมันงัดเฮ็ดดีไปแล้ว
จนว่าไปงานบ้านนี้พระจนว่าอันนั้นค่ะ
งัดเลย
อันงัดเฮ็ดจากนี่ล่ะ
มีซอง ซองมีดมันเลย
บอกนะงานเฮ็ดตางานเฮ็ดตาเป็นฮัก
โอ้ยกันไม่เอาละเฮ้ยอันนี้บ่ลืมอยู่
เดี๋ยว
คมได้ยายบ่ลืม
มันไม่ได้หดคม
เดี๋ยววันที่อันวันที่สิบสองนี่ก็เขาละว่าอยู่กู
อยู่
บ่
อืม วันที่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบเอ็ด
โอ้ยฉันยกเอาหอกข้าวแล้วนี่
เฮ้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดพอดีเลยเจ้ากับมาบ่มไว้ห่อเขาเด้อ
เออว้าวแล้วว่าสิบสองคำนี่สิบสามมื้ออื่นสิบสี่มื้ออื่น
เนี่ยมันละท่านอยู่
เยอะมากันไม่ทันเลย
ป้า ไม่เอาคู่เอาตะกร้าไปใส่ปลาปะ
เห็ดนะคะสวยสวยนะคะเนี่ย
ฮะ นี่ไง เพื่อเอากระตามันไปเพื่อปลามันคือพอ
เห็ดสวยงาม ได้
อืม
อ่ะเอาซื้อมันไว้
ใส่ไปฟังไว้อยู่สวนยางเนาะแม้นแม้นอุ้ยนี่แหละ
เดี๋ยวไปเทเออ
เจ๊สวนยางพัดไปฝังไว้ใช่รู้เห็นมีฝังไว้ด้วย
รู้จัก เทไว้ก็ได้เทไว้เลยไม่ต้องฟัง
อืม
เนี่ยไว้แถวกอไผ่อะไรยาย
อืม
บอกใครเขาเห็นสูงมาเฉลือกันแล้วได้กินมาเผยคำ
ไปไม่ได้หรอก
มันไปไม่ได้
อืม
ไปได้อยุโรปโดยส่วนบานนะ
ไม่ต้องมาเทไว้ไกลจนเทไว้หลังอื่น
โน
อืม
บอกที่ไว้ให้มันให้มันโอะ ไม่โอะเลยแต่เก่าคนประกงโอะเลย มันโอะ มันคุยจะทีมันบอกว่า นี่เขาเกะ
อืมเคยจะทิ้งหรอบ่
โลกเอาเกะเกะเพื่ออันช้างเขาสมองไป
เฮ็ดพอดีบานพอดีงามเนาะ
อืมเห็นไหมตอนแรกนะเท่าเนาะ
เท่าเท่า
บ้านนี้คนไปเห็นอยู่เด้ออันส่วนหวายกันหันแล้วไปเอาเลย ได้หม้อเก่งนึงอืม เห็นไหม โอ้วันนี้ประเทศอันนี้โอ้เนาะเออ
เฮ็ดเพาะเห็น
หนูหน้าเดี๋ยวคนนั่งอยู่หนูหน้าซิลินาน่ะบอก
อย่างอยู่ค่ะมีมีคอยสบาย
เป็นอะไร
ปวดหัวเป็นวินเวียนนี่นะคะ
อ๋อ
เห็ดสวยงามมากค่ะคุณยายก็จะล้างแล้วก็แกงนะคะ แกงตอนเที่ยงนะคะ แกงตอนเที่ยง
อาเพิ่นมีสบายบอกเป็น
จ้า
ยิงบ่อย
หืม
ก็จะมีออกไปยิงเนาะไม่ออกไปโพยไม่ได้
อืม ถ้าไม่สบายเป็นวินมือมือล่ำมือนั้นละ
อืม
ล่ำมือหลายรอบมือนั้น้ละ
โอ
ล่ำมือนั้นน่ะล่ำตาแดดเด้สี่รอบเด้บัดนี้
บอก
อืมล่ำล่ำตาแดดได้ล่ำเอาแห้งเดียวนะ
อืมก็เดี๋ยวว่าหนูหน้าอันนั้นหนูหน้าซิลินานี้บอกเป็นวินแล้วว่า
ล่ำเอา มีหนูหน้านี่แล้วหนูหน้าสี่สี่เลย
บอก
อืมหนูหน้ามาอยู่เฮือนเจ้านี่แล้ว
บอกก็เรียกว่าหนูหน้าซิลินานั้น
อืม
หนูหน้าอันโยนกันนี่เนาะคนมีสบายเนาะ
อืม
อืม ก็เรียกว่าหนูหน้าซิลินานะฉันก็ ว่า
เห็ดกำลังสวยงามมากเลยนะคะ
อืม
แต่ดอกเล็กไปเนาะ เห็ดมัน
เออแต่ดอกมันเล็กเนาะ
อืม
เห็ดตาบคือ
เห็ดตาบมันเห็ดตาบพริกอันนี้นะเนาะ
เออเขาว่าเห็ดตาบผลลิ้น
เห็ดตาบสุรินเห็ดตาบอันดอกอันดอกใหญ่ๆนะพัดตีนมันหยาบได้ขาหยาบได้
อืม เออดอกใหญ่อันเห็ดตาบอันนั้นนะ
ดอกอันใหญ่ๆสูงๆขาขาวๆนั่นน่ะ
อืม
โอ้ยขามันหยาบ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อันห้องอัน ลงไหลแล้วบ่ห้องแม่ผู้ใหญ่พัด
จะลง
ไปเห็นมันทุ่มอันเป็นหนามขึ้นมาแล้วว่าโอ้ยไม่เอาดอกว่ะอันมื้ออื่นจังมาเอาแล้วไปแล้วโผล่อีพุ้ยเอาจะได้กระอย่างหนึ่งแน่ว่ะ คง อืออยู่ในสวนยางพุ่นน่ะ
ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อืม